มาดูน้องจินนี่ตัวนี้นะคะ จะเห็นในหลาย ๆ คลิปเนี่ยน้องจินนี่เนี่ยจะชอบเล่นกับน้องแมว โดยการเลาะๆข้างๆขอบริมรั้วในกรงแมวนี่แหละนะคะ เพื่อจะอยากเข้ามาเล่นกับน้องแมววันนี้จะลองให้น้องจินนี่เข้ามาเล่นกับน้องแมวดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ
เดี๋ยวเถอะ มาเอาจินนี่วิ่งจินนี่เล่นกับแมวจินนี่เล่นกับแมวโอ้จินนี่รัก
พอเปิดประตูให้เข้าจริงๆเนี่ยก็กลับกลัวๆกล้าๆนะคะ จริงๆแล้ว
จินนี่เข้ามาเลยมา
น้องจินนี่ กับพี่น้องทั้ง6ตัวเนี่ยจริงๆน้องจินนี่เนี่ยเป็นน้องหมาจรที่ผู้กองช่วยเหลือมาจากในบ่อทรายทั้งคลอกเลยนะคะ
จินนี่ไปไหนจินนี่มานี่ไหน
ทั้งคลอกเนี่ยมี6 ตัว
เอา
แล้วก็มีตัวหนึ่งเนี่ยทำวัคซีนแล้วก็จากไปก็เหลือ5ตัวคือภาพตอนที่น้องจินนี่เนี่ยอยู่นอกกรงนะคะ แล้วก็พยายามจะเลาะๆเล่นกับน้องแมวน้องจินนี่เนี่ยเป็นน้องหมาที่ค่อนข้างซนแล้วก็แก่นเซียวทีเดียวนะคะ ในเทียบกับบรรดาพี่น้องในกลุ่มของเขาเนี่ยน้องจินนี่เป็นน้องหมาเพศเมีย
หนีบัวลอยบัวลอย
แล้วก็เคยหลุดหายออกจากบ้านไป 17 วันนะคะ
แม่เบื่อบัวลอยบัวลอยหันหน้ามา
ด้วย การกลัวเสียงพลุเสียงประทัดนะคะ จนกระทั่งผู้กองเนี่ยสามารถติดตามน้องจินนี่กลับมาได้นะคะ
นี่โดนแน่ <laughs> จินนี่ อีเซอร์ จินนี่ทำไมไปดูดิ มาเลยอ้าว <laughs> มาคำหวานมาคำหวานมาคำหวานขอโทษตบขอโทษตบอ่ะนะขอโทษ อ้าวขอโทษ
ก็อาจจะเป็นความที่อย่างน้องชบาแก้วเนี่ยเป็นน้องแมวที่เกิดมาทีหลัง ส่วนน้องแมวตัวอื่นอย่างน้องแมวที่โตแล้วที่อยู่มาหลายปีแล้วอย่างเช่นพ่อนมทองหยอดนะคะ เขาก็จะคุ้นเคยกับน้องจินนี่แก๊งของน้องจินนี่ดีนะคะ เพราะว่าเคยเล่นกันมาตั้งแต่เด็กๆ แต่อย่างน้องชบาแก้วเนี่ยเกิดมาทีหลัง แล้วก็เห็นน้องจินนี่เนี่ยผ่านมีกรงขั้นอยู่นะคะ พอน้องจินนี่เข้ามาจริงๆเนี่ยก็เลยกลัวแล้วก็โดดหนีขึ้นไปบนชั้นไม้แล้วนะคะ ส่วนน้องจินนี่เนี่ยพอให้เข้ามาจริงๆเนี่ยด้วยความที่น้องแมวเยอะผู้กองว่าเขาก็กลัวน้องแมวเหมือนกัน บางตัวเนี่ยก็จะดูแตกตื่นเมื่อเห็นน้องจินนี่เข้ามานะคะ แต่ว่าผู้กองเนี่ยมั่นใจว่าน้องหมากลุ่มนี้นะคะ เพราะว่าตอนที่รับเขามาตอนเด็กๆเนี่ยเขาเล็กมากนะคะ แล้วก็ให้เล่นกับน้องแมวแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
จินนี่เขาใจดีชบาแก้วมา
ก็เลยไม่กลัวที่จะให้น้องจินนี่เนี่ย
ชบาแก้วเร็ว
เข้ามาอยู่ในกรงกับน้องแมวนะคะ มั่นใจว่าเขาไม่ทำร้ายน้องแมวแน่นอนนะคะ แล้วก็เป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เด็กๆ ก็เล่นกันมาตั้งแต่เด็กๆแบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้น เวลาที่บางท่านถามว่าทำไมน้องหมาน้องแมวบ้านผู้กองเนี่ยถึงถูกกันถึงรักกัน ใช้วิธีแบบนี้เลยนะคะ เวลาที่น้องหมาเขายังเล็กๆอยู่เนี่ย น้องแมวอาจจะโตแล้วอาจจะมีน้องแมวที่4 ขวบ5ขวบ7 ขวบอะไรแบบนี้
เอาจินนี่
ก็สามารถให้เขาลองเล่นกัน แล้วก็ลองอยู่ด้วยกันได้ เพราะฉะนั้นพอโตมาเนี่ย
นี่อยากเข้า
น้องหมาเขาก็จะรับรู้ว่าน้องแมวเหล่านี้คือเพื่อนของเขานะคะ เพราะฉะนั้นเวลาไม่ว่าจะโตแค่ไหนเขาก็จะจำกลิ่นกันได้ แล้วเขาก็จะรับรู้ แล้วเขาก็จะยังคงเล่นด้วยกันต่อไป
บัวลอย ไปไหนไปไหนกันมายมกันโยมหันหน้าหน่อยฝนเล็บฝนเล็บฝนเล็บครับ ฝนเล็บครับ ทำแบบนะครับ
ตัวไหนยังไงไม่รู้นะคะแต่สำหรับน้องชบาแก้วเนี่ยขอตั้งหลักอยู่ข้างบนก่อนนะคะและนั่นคือน้องเพชรนินกับน้องบัวลอยนะคะตอนแรกเนี่ย กำลังจะวางมวยกันอยู่นะคะถ้าผู้กองไม่อยู่ตรงนี้อาจจะมีทะเลาะกันน้องบัวลอยเนี่ยค่อนข้างเป็นแมวเกเรแล้วก็เป็นแมวที่
ชบาแก้วมานี้
สร้างปัญหาให้ผู้กองเหมือนกันนะคะบางทีเนี่ยบางวันเนี่ยพอดับไฟนอนแล้วน้องบัวลอยเนี่ยจะชอบไปหาเรื่องน้องตัวนั้นตัวนี้มีบ้างเหมือนกันนะคะก็ต้องลุกมาแล้วก็มาห้ามเขาจริงๆแล้วเนี่ยเคยแยกเขาไปขังในห้องแมวป่วยเนี่ยแค่คืนเดียวแล้วพอเช้าก็ปล่อยซึ่งยังไม่เคยทำแบบนั้นเลยแล้วก็ไม่อยากทำนะคะอยากให้เขาอยู่เป็นอิสระอยู่กับเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวก็ค่อยๆบอกเขาแล้วก็ค่อยๆให้เขาปรับตัวไปเรื่อยๆนะคะ
ชบาแก้วมาเร็ว จินนี่มา จินนี่เดินมาจินนี่ มาเร็ว ทำอะไรอยู่ข้างนอก หยอดมาหยอดมา นี่โดนแมวลุม จินนี่อ้าว จินนี่อยากเล่นกับแมวไม่ใช่เหรอ มา
เห็นว่าตัวที่สนิทกับน้องจินนี่เนี่ยจะเป็นแม่มณีแล้วก็น้องทองหยอดด้วยนะคะแม่มณีเนี่ย
โคน
จะจำกันได้ตอนที่ผู้กองรับเขามาเนี่ยผู้กองต้องแยกแม่มณีเนี่ยไว้
กล้วยทำอะไรอ่ะกัน
ในกรงนอกบ้านเนี่ยร่วม2เดือนเลยนะคะเพราะว่าแม่มณีมาจากบ้านที่ มีแมวตัวหนึ่งเป็นเชื้อรานะคะเป็นเชื้อราคุณหมอก็เลยบอกผู้กองว่าจำเป็นต้องแยกไว้นานๆกว่าจะเอาเข้ามารวมฝูงกับเพื่อนๆนะคะแม่มณีเนี่ยก็เลยสนิทกับน้องหมานะคะ
ดีไหม นี่โดนแน่
พาเข้ามาจริงๆเนี่ยก็กลับกลัวน้องแมวนะคะแต่เวลาอยู่ข้างนอกเนี่ยทำเป็นซ่าอยากจะเล่นกับน้องแมวนะคะแต่พอเข้ามาอยู่จริงๆเนี่ยเห็นน้องแมวเยอะๆคงจะกลัวแล้วก็ไม่กล้าเดินไปทางไหนเลยนะคะอยู่นิ่งๆนะคะนั่งเฉยๆดีกว่าถ้าเดินไปเดินมาเดี๋ยวอาจจะโดนน้องแมว
ทีนี้ทำไม
ตบตีเอาได้นะคะน้องจินนี่นะคะก็แค่นี้แหละนะคะสำหรับน้องจินนี่อยู่นอกบ้านเนี่ยทำเป็นซ่านะคะน้องจินนี่จะเป็นถ้าในพี่น้องของเขาเนี่ยจะซนแล้วก็ทุกวันนี้ยังแทะข้าวแทะของอยู่เลยทั้งที่อายุเนี่ยเกือบ4ขวบแล้วนะคะช่วยมาเนี่ยตั้งแต่ตัวเท่ากำปั้นเลยนะคะอายุเนี่ยยังไม่ถึงเดือนกว่าๆยังไม่ถึง2เดือนยังไม่อดนมแม่แดงสุริยาเป็นลูกของแม่แดงสุริยานะคะก็
กล้วยทำอะไรอ่ะกัน
ถ้าจำกันได้นะคะคลิปของแม่แดงสุริยาตอนที่ผู้กองไปช่วยเหลือแม่แดงสุริยาเนี่ยอยู่ในช่องเดิมนะคะที่หายไป1ล้านกว่าวิวเลยนะคะแม่ของน้องจินนี่นะคะนี่คือคุณย่าปิ้นปิ้นคุณย่าปิ้นปิ้นเนี่ยดูจะไม่ค่อยชอบน้องจินนี่ <laughs> แล้วก็จะไม่ชอบหมานอกบ้านนะคะเพราะว่า คุณย่าปิ้นปิ้นเนี่ย จริงๆแล้วเขาเรียกว่าอยู่มาเก่าแก่ที่สุดในบ้านนี่แหละเพราะว่าเป็นแมวสูงวัยนะคะเรียกว่าแมวแก่ไม่ได้เดี๋ยวโดนผู้ติดตามท่านหนึ่งจะบ่นผู้กองว่าห้ามเรียกว่าแมวแก่ให้เรียกว่าแมวสูงวัยโอเคค่ะตามนั้น
ชบาแก้ว แก้วลงมาแล้ว กลัวหมาเหรอ ไปละไปละอ่ะ ตูแล้วเร็ว
น้องชบาแก้วก็บอกว่าขอปักหลักอยู่บนนั้นดีกว่าปลอดภัยกว่านะคะเพราะว่าอาจจะไม่ค
จินนี่วิ่ง มา หยอดไม่ออก จินนี่เร็วจินนี่วิ่งเร็ว เอาแม่ออุ้กเร็วออกไหมเร็วเร็ว
นเคยกับน้องจินนี่เพราะว่าเขาจะสัมผัสกันโดยมีกรงเนี่ยขั้นกลางอยู่นะคะเวลาที่ต่างคนต่างอยู่ในกรงอ่ะก็เลยไม่กลัวแต่พอเอาน้องจินนี่เข้ามาจริงๆเนี่ยจะมีแต่แมวหน้าเดิมๆที่เคยอยู่ด้วยกันรุ่นราวคราวเดียวกับน้องจินนี่นี่ที่แหละนั่นแหละที่ไม่กลัวน้องจินนี่นะคะก็พาเขาออกไปอยู่ข้างนอกตามปกตินะคะและเช้านี้หุงข้าวกะละมังใหญ่มากนะคะเพราะว่าจะไปเผื่อน้องหมาจรที่ออกมาจากแคมป์คนงานตรงกลางซอยด้วยนะคะก็จะ
โอ้ย
แล้วก็เหลือบไปเห็นน้องคัพเค้กนะคะสั่นนะคะจริงๆอุณหภูมิเช้าวันนี้ 24 องศาเซลเซียสเองนะคะก็เลยเอาเสื้อมาใส่ให้น้องคัพเค้กเนี่ยเคยมีประวัติเป็นโรคหัดสุนัขนะคะตอนที่เป็นเนี่ยคุณหมอบอกว่าจะอยู่อีกไม่เกิน2ปีน้องคัพเค้กเนี่ยจะต้องจากไปแน่นอน
ไป มาหนึ่ง
แต่น้องคัพเค้กเนี่ยอยู่มา10 ปีแล้วนะคะก็ยังไม่เป็นอะไรเลยไม่เคยต้องพาไปหาคุณหมอเลยนะคะแต่ว่าเขาอาจจะดูผอมกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนแล้วก็อาจจะดู
สอง โอ้โหกินเบาๆแพรรี่กิน
ร่างกายไม่แข็งแรงแต่ผู้กองก็ดูแลเขาด้วยการให้เขาไปนอนในบ้านตอนกลางคืนนะคะน้องคัพเค้กกับน้องไซโยกเนี่ยน้องไซโยกจะอยู่ตรงศาลพระภูมิเขาเป็นพี่น้องกันแล้วก็อยู่กับผู้กองมา10กว่าปีแล้วผู้กองเนี่ยยังติดค้างเรื่องเล่าประวัติของน้องหมาไว้อีกนะคะเล่าเรื่องราวของน้องแมวเนี่ย
เดี๋ยวคุณกับแก้ว อ๋อลูกบวชเดี๋ยวไปหาแม่ได้ยิน
77 ตัวไว้ในคลิปที่ชื่อว่าแนะนำตัวแมวในสังกัดมี EP ที่ 1ถึง EP ที่4นะคะจะเล่าเรื่องราวของน้องแมวทั้ง77ตัวเนี่ยแบบย่อแล้วก็มีชื่อมีเพศเล่าให้ฟังอยู่4
เอาไว้ได้มา
EP ถ้าท่านใดยังไม่ได้ดูเนี่ยย้อนกลับไปดูนะคะเพิ่งลงไว้ไม่นานนี้เองแล้วส่วนน้องหมาเนี่ยติดไว้ก่อนนะคะอย่างเรื่องราวของน้องคัพเค้กน้องไซโยกเนี่ย โอ้สนุกสนานมากผู้กองเนี่ยถึงขั้นจะต้องมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งตบตีกับแม่บ้านตำรวจเลยนะคะการเลี้ยงหมา ในที่ที่บางคนเขาไม่ชอบนะคะไว้เอามาเล่าให้ฟังนะคะ <laughs> ก็นี่ก็จะเป็นเนี่ยถุงนึงเนี่ยผู้กองก็จะต้องมาแบ่งอันนี้มาตอนเช้านะคะน้องๆก็เลยมีน้อยตัวแล้วเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยผู้กองแบ่งไว้ให้น้องๆกลุ่มที่จะออกมาตอนเย็นอีกตอนเช้าก็เลยเป็นถุงเล็กหน่อยถ้า ไม่เอามาให้แบบนี้จะเห็นเขาคุ้ยถังขยะเป็นประจำนะคะสำหรับน้องหมากลุ่มนี้อย่างเงี้ยนะคะเนี่ยจะมาคุ้ยขยะอยู่แบบนี้พอผู้กองขับรถผ่านนี่เป็นเหตุการณ์อีกวันหนึ่งน้องหมาตัวสีแดงเมื่อกี้ก็จะคุ้ยขยะพอเห็นรถผู้กองมาเนี่ยเขาก็จะวิ่งตามผู้กองก็จะหา ใส่ถุงบ้างใส่ลังกระดาษอะไรบ้างแอบซ่อนไว้นะคะแล้วก็ถ้ามีโอกาส คือมาแวะวางอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะคะแล้วก็จะเก็บขยะเหล่านี้ไปทิ้งนะคะว่าเคยเอาพวกกะละมังเก่าๆอะไรมาวางไว้นะหายหมดนะคะก็เลยไม่รู้จะทำยังไงถ้าเทกองกับพื้นเนี่ยน้องๆก็จะได้กินเศษดินเศษหินที่มันไม่สะอาดแล้วก็ไม่ดีต่อสุขภาพน้องๆไปด้วยนะคะก็เป็นอาหารส่วนหนึ่งที่พี่น้องส่งมาแหละนะคะที่ผู้กองเนี่ยเอามาให้มาแบ่งให้น้องๆหมาจรกลุ่มนี้กินนะคะเพราะว่าน้องๆเหล่านี้จะมีเกือบประมาณเกือบ20ตัวนะคะบางทีตอนแรกๆเนี่ยเห็นสีดำ10กว่าตัวตอนนี้เริ่มมีสีแดงมาอีกแล้วนะคะก็จะออกมาจากแคมป์คนงานนะคะแล้วก็อาจจะไม่มีเจ้าของเลี้ยงแน่นอนคนงานเนี่ย ตอนช่วงหนึ่งเนี่ยคนงานจะอยู่กันเต็มแคมป์คนงานแล้วก็จะมีช่วงหนึ่งที่คนงานเนี่ยจะต้อง คนงานชาวกัมพูชาเนี่ยก็จะกลับประเทศไปนะคะแล้วก็น้องหมาที่เขาเคยเลี้ยงดูอยู่เขาก็ทิ้งไว้แบบนี้น้องๆก็เลยอดแล้วก็หิวแล้วก็ต้องออกมาขออาหารชีวิตของน้องแมวจรน้องหมาจรเนี่ยน่าสงสารมากๆนะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการสนับสนุนทุกสิ่งอย่างทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเลยนะคะขอบคุณมากๆที่ทำให้ ผู้กองเนี่ยสามารถยืนอยู่ได้แล้วก็สามารถช่วยเหลือน้องแมวจรน้องหมาจรเท่าที่ผู้กองพบเจอได้นะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกความคิดเห็นทุกการติดตามนะคะหากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวหรือว่าน้องหมาจรในบ่อทรายนะคะสามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ผู้กองแจ้งแล้วก็ปักหมุดไว้ในความคิดเห็นแรกนะคะหรือท่านใดจะสนับสนุนผ่านปุ่ม Super Thanks ก็สามารถทำได้ฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ